Kong Bongตื้นเล่าสู่กันฟัง เล่าสู่กันฟังโดย Kong Bongตื้นครับ ผีตาโขนกับประเพณีบุญหลวงอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับ ประเพณีบุญหลวงของชาวอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนั้น เขามีกันขึ้นทุกๆปีนะครับ มีที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยของประเทศไทยนี่แหละครับ และที่สำคัญในงานประเพณีบุญหลวงที่เนี่ยจะมีเอกลักษณ์โดดเด่นนั่นก็คือจะมีการแห่การละเล่นผีตาโขนรวมอยู่ในงานบุญนี้ด้วยล่ะครับ บุญหลวงนี่เป็นประเพณีที่เก่าแก่ที่ชาวอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยปฏิบัติสืบต่อๆกันมานานเน่แล้วล่ะครับ และคำว่าบุญหลวงนั้น ชาวจังหวัดเลยเขาบอกว่า มันคืองานบุญใหญ่ตามฮีตตามคอง โดยการนำเอางานบุญหลายๆงานมารวมกันจัด ไม่ว่าจะเป็นงานบุญพระเวทหรือว่าเชิญพระเวสสันดรเข้าเมืองนั่นแหละครับ งานบุญบ้องไฟเพื่อขอฟ้าขอฝนแล้วก็ทำบุญบ้านบุญเมือง งานเทศมหาชาติมาจัดรวมกันจัดเป็นงานใหญ่ก็จึงเรียกกันว่างานบุญหลวงล่ะครับ และที่ขาดไม่ได้ในงานก็คือ จะมีการละเล่นต่างๆที่แปลกไปจากที่อื่นๆที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนี่ก็จะมีการละเล่นการแห่ขบวนผีตาโขนรวมอยู่ด้วยทุกครั้งไป และก็กล่าวกันว่างานประเพณีนี้มีมาตั้งแต่สมัยพ่อขุนผาพ่อขุนบางซึ่งในตำราจะบอกว่าพ่อขุนผาบาง มันก็คือพ่อขุนผาพ่อขุนบางนี่แหละครับ ในช่วงที่ท่านทั้งสองได้พาไพร่พลรวมทั้งชาวบ้านอพยพไปสร้างกรุงสุโขทัยเมื่อราวๆสัก 700-800 ปีที่ผ่านมาแล้วนะครับโดยท่านได้เดินทัพนำทางนำพาผู้คนผ่านมาเส้นทางนี้ แต่ก็มีผู้คนพลเมืองบางกลุ่มนะครับ บางกลุ่มได้หยุดและก็ปักหลักอาศัยอยู่ที่บริเวณนี้เมืองนี้ ฉะนั้นวัฒนธรรมต่างๆก็จึงตกหล่นอยู่ที่นี่นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแล้วครับ และต่อมาก็ได้มีการสร้างองค์พระธาตุศรีสองรักขึ้นเพื่อเชื่อมระหว่างอาณาจักรล้านช้างของนครเวียงจันทร์แล้วก็อาณาจักรอโยธยาให้เป็นมิตรเชื่อมโยงสายใยซึ่งกันและกัน และผู้ที่ก่อสร้างองค์พระธาตุศรีสองรักนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับก็คือลูกหลานของขุนบางและขุนผานั่นเองแหละครับ อันพระธาตุศรีสองรักนั้นก็ตั้งอยู่ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยในปัจจุบันนี้เองล่ะครับ แต่การจัดงานบุญหลวงที่นี่ทุกๆปีตามฮีตตามคลองนั้น ผู้แก่ผู้เฒ่าก็จะต้องมีการแห่การละเล่นผีตะโขน ซึ่งจริงๆแล้วผีตาโขนนั้นเป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งของงานเท่านั้นนะครับ และชาวบ้านท้องถิ่นเขาจะเรียกงานนี้ว่างานบุญหลวง แต่สำหรับผู้คนต่างที่ต่างถิ่นที่ไปเที่ยวชม นิยมเรียกงานนี้ว่า งานบุญผีตาโขนกันเป็นส่วนใหญ่แหละครับ และงานบุญพระเวทหรือบุญพระเวทเทศมหาชาติจะมีอยู่ทั่วๆไปทั้งภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือของประเทศกันอยู่แล้วละครับ แต่ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยแห่งนี้เขาจะมีการแห่การละเล่นผีตาโขนร่วมด้วย ซึ่งมันก็แปลกแตกต่างจากที่อื่นๆมาก จนทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเล็งเห็นว่ามันน่าจะเป็นจุดดึงดูดใจเป็นไฮไลท์เรียกนักท่องเที่ยวให้ไปชมกัน ก็จึงได้ให้ความสนับสนุนตลอดมา แถมองค์พระธาตุศรีสองรักก็ยังมีตำนานสืบสานกล่าวขานว่ายังมีผู้นำจิตวิญญาณนะครับที่มาช่วยประกอบพิธีกรรมพิธีการต่างๆนั่นก็คือท่านเจ้าพ่อควรเจ้าแม่นางเทียมพ่อแสนและก็นางแต่งมาอัญเชิญเทพเทวาอารักษ์มาให้ผู้คนชาวบ้านในท้องถิ่นได้สอบถามถึงปัญหาสาเหตุต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเจ็บไข้ที่เขาพบพานและก็ช่วยดลบันดาลความสงบสุขให้กับชาวเมือง ช่วยให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล ส่วนที่มาของเรื่องผีตาโขนนั้นจะเป็นมาอย่างไร ซึ่งบางตำราบางความเชื่อก็ว่าคำว่าผีตาโขนนั้นมันเป็นคำเพี้ยนมาจากคำว่าผีตามคน จากผีตามคนมาเป็นผีตาโขน ท่านจะเชื่อหรือไม่อย่างไรก็กรุณาใช้ดุลยพินิจของตัวท่านเองนะขอรับท่านสวัสดี อย่าลืมช่วยกดติดตามให้ด้วยละกันขอรับท่านสวัสดี